ตอนนี้พะโล้มากเลยครับ สตาร์ททริปนาทีแรก
รบกวนทีครับ ยกถังน้ำมันขึ้นรถให้หน่อยครับ
มีปัญหาเลยครับเขาไปกันแล้วครับสิบลำไปกันเก้า ลำนี้ครับสตาร์ทไม่ติด
มากเลย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเอาน้ำมันสำรองสองใบสี่สิบลิตร ไว้หัวเรือ
แล้วลืม
แล้วมันหก มันก็ลงไปในห้องเครื่อง
อ๋อลงไปในห้องเครื่องแล้วเนาะ
อ่าทีนี้เรือฉลาดจัดซีดูนี่เขาของดีเซ็นเซอร์ดีมาก เขามีกลิ่นว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีน้ำมันมีไอระเหยเขาตัดการทำงานครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องขึ้นบก เอาน้ำมันออกครับ
อ๋อมันทำไมนะมันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
เดี๋ยวไปต่อได้ แต่ได้เป็นอีกยี่ห้อนึงนะครับ น้ำมันหกนี้นะระเบิด
อ๋อ
อันนี้เขาเจ็บ พ่อพ่อ สตาร์ทไม่ติดครับ น้ำมันที่สำรองมาดันมาไว้หัวเรือหกครับ ฉะนั้นผมแนะนำนะครับ คนที่จะขี่เจ็ตสกีแล้วสำรองน้ำมันนะครับ ห้ามเอาน้ำมันมาใส่หัวเรือนะครับ ไปใส่ท้ายใส่ตะแกรงเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์นี้ผมเจอบ่อยแล้วมีปัญหาครับ ตอนนี้พอน้ำมันมันหกลงไปในห้องเครื่องมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ
อันนี้ทำไมเราต้องเอาน้ำมาใส่ในนี้
นี้เราพยายามล้างนะครับ เอาให้น้ำมันออก แล้วก็เรายกขึ้นเทรลเลอร์
ได้ครับได้
เอาจุกน้ำท้ายเรือออก
เอาตักเลยครับเอาถังมาเลย
ไล่น้ำมันออกนะครับ
ขอถังเลยครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีแผ่นพลาสติกไหนมีตัวอย่างพลาสติกไหมคะเนี่ยแผ่นเนี่ย
อ๋อ ไปแล้วพังหมดแล้ว พังหมดแล้ว
เนี่ยแผ่นใหญ่มากใช่ไหมเห็นเขาบอก
พังหมดแล้ว
แผ่นรองใหญ่มากนะคะ
แผ่นยางก็มีนะละลายหมดเลยครับโดนน้ำมัน
โดนน้ำมันละลายนะคะ เตือนนะคะเตือนพี่น้องชาว jetski นะคะ ปัญหานี้เกิดขึ้นทุกลำเกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะคะเกิดขึ้นบ่อย วิธีแก้สถานการณ์เบื้องต้นถ้าคุณสตาร์ทไม่ติดเปิดห้องเครื่องมาแล้วมีกลิ่นน้ำมันแสดงว่าห้องเครื่องคุณมีน้ำมันพอห้องเครื่องคุณมีน้ำมันซีดูฉลาดมากเขาจะไม่ให้สตาร์ทนะคะเพราะว่าเขาเขากัน กันเหตุที่มันจะเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นแล้วเราแก้ไขด้วยการ ลากขึ้นเทรลเลอร์นะคะแล้วก็เอาน้ำใส่ไปในเรือที่มันมีน้ำมันเพื่อจะไล่กลิ่นน้ำมันออกไป พอไล่กลิ่นออกหมดจางหมดก็จะสตาร์ทติดนะคะแต่ตอนนี้เรากำลังไล่อยู่นะคะ
น้ำเดี๋ยว